สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 แปด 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 หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ เครื่องดื่ม เอ็ม สตอร์ม
ถือว่าพลิกความคาดหมายนะครับกับการคงมาตรการ คิว อี สาม ของสหรัฐนะครับเท่ากับว่าหลังจากนี้ไปนะครับยังคงมีการเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลรวมไปถึงตราสารทางการเงินหรือว่า เอ บี เอส นะครับเดือนละ แปดหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐเท่าเดิมนะครับสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเม็ดเงินต่างๆที่เริ่มไหลออกไปจากเอเชียรวมไปถึงบ้านเรานะครับเริ่มไหลกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วแหละครับสิ่งหนึ่งที่สะท้อนได้ชัดเจนนะครับก็คือเรื่องของตลาดการเงินครับที่วันนี้ค่าเงินบาทของบ้านเรานะครับก็แข็งค่าขึ้นตามลำดับแหละครับถ้าเปรียบเทียบกันนะครับก็ถือว่าแข็งค่ากว่าเมื่อวานนี้ถึงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับเงินบาทของบ้านเราวันนี้ปิดตลาดอยู่ที่ สามสิบบาทเก้าสิบหก สตางค์นะครับถึง สามสิบบาทเก้าสิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับเปิดตลาดในช่วงเช้านะครับยังอยู่ในระดับ สามสิบเอ็ด บาทอยู่เลยนะครับ สามสิบเอ็ดบาทสิบเก้า สตางค์ถึง สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบ สตางค์แล้วฮะ คุณผู้ชมจะเห็นภาพนะครับว่าเท่าที่มีสัญญาณนะครับว่าทางเฟดเองอาจจะมีการปรับลดมาตรการ คิว อี นะครับและในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาดันเซอร์ไพรส์นะครับไม่มีการปรับลดก็ทำให้ค่าเงินบาทของบ้านเราแข็งค่าตามลำดับนี่แหละฮะนอกเหนือจากบ้านเราแล้วก็ยังมีตลาดเอเชียอื่นๆนะครับที่แข็งค่าตามเช่นเดียวกันนะครับขณะเดียวกันนะครับนอกเหนือจากตลาดเงินแล้วนะครับที่ตอนนี้มีการส่งสัญญาณนะครับทางแบงก์ชาติเองก็บอกว่ายังคงจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแหละครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีนะครับเม็ดเงินลงทุนไหลออกไปจากก่อนหน้านี้นะครับไหลกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วแหละฮะ แบงก์ชาติเองนะครับส่งสัญญาณบอกว่ากำลังติดตามดูภาวะตลาดการเงินอย่างใกล้ชิดนะครับหลังค่าเงินบาทกลับมาแข็งค่าขึ้นและถ้าแบงก์ชาติเห็นว่าอัตราแลกเปลี่ยนมีความผันผวนมากจนเกินไปก็พร้อมเข้าดูแลแต่ถ้าเป็นการปรับตัวที่เกิดขึ้นเป็นไปตามกลไกตลาดนะครับแบงก์ชาติก็จะปล่อยให้กลไกตลาดทำงานต่อไปนะครับ ขณะที่มติของเฟดเองที่ออกมานะครับทางผู้แบงก์ชาติประสานแต่รัฐวรกุลนะครับก็บอกว่าทำให้นักลงทุนเริ่มกลับมาสู่ภาวะ risk on นะครับหรือว่ากล้าเปิดรับความเสี่ยงมากขึ้นก็เห็นจากสินทรัพย์ที่อ่อนตัวไปก่อนหน้านี้เริ่มปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะเดียวกันมีการพูดถึงสิ่งที่เฟดพยายามทำใน คิว อี สาม นะครับก็คือการไม่นำมาตรการที่ว่านี้ไปผูกติดกับเงื่อนเวลาเหมือนกับตอน คิว อี หนึ่ง แล้วก็ คิว อี สอง นะครับเพราะว่าเฟดเห็นแล้วว่าการผูกติดกับเงื่อนเวลาไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวได้เต็มที่ครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนนะครับของผู้ว่าแบงก์ชาติของบ้านเราครับ
เมื่อเช้านี้ รวมทั้งอาจจะวันนี้เนี่ย ก็เป็นการ correct หรือปรับตัวเป็นแบบ risk on ขึ้นมา พอ risk on สิ่งที่เราเห็นก็คือพวก risk asset ในสายตาของเขาเนี่ยก็จะปรับตัวกลายเป็น ราคาขึ้นหรือแข็ง คือคือคน คนก็มาลงลงทุนในพวกกลับเข้ามาลงทุนในพวก risk asset ทั้งหลาย เป็นภาวะ risk on ทีนี้ถามว่ามันจะไป เยอะหรือรุนแรงแค่ไหนระยะสั้นๆเราก็เห็นมันเป็น correction แล้วก็เป็นทั้งภูมิภาคนะฮะไม่ใช่เฉพาะค่าเงินบาทก็ เงินในภูมิภาคนี้ก็วันนี้ก็ปรับตัวแข็งขึ้น correct จากสภาพที่เกิดขึ้นในช่วงสองเดือน
แต่สิ่งที่เราต้องระมัดระวังก็คือว่าการถอน คิว อี เนี่ยก็คงจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะครับเขาไม่ได้ตัดสินใจว่าเขาจะไม่ถอน คิว อี เพียงแต่ว่าเป็นการชะลอระยะเวลาแล้วก็ความรุนแรงของการถอนออกไปครับเพราะว่าถ้าดูจาก คำที่แถลงการของของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเขาก็จะมีความกังวลเรื่องอื่นๆมากขึ้นไม่ได้กังวลเฉพาะในเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจของอเมริกาแค่นั้นแต่ยังรวมไปถึงผลที่เกิดขึ้นกับความผันผวนของตลาดเงินทั่วโลกด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับการซื้อขายดอลลาร์ล่วงหน้าหรือว่าดอลลาร์ฟิวเจอร์นะครับวันนี้ก็มีการปรับขึ้นมาถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ตลาดอนุพันธ์นะครับต้องมีการยกเลิกการซื้อขายชั่วคราวหรือว่าใช้มาตรการ Circuit Breaker ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวครับ รองผู้จัดการสายงานตลาดตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเกษรามันชุศรีนะครับบอกว่าตลาดหุ้นไทยที่ปรับตัวขึ้นแรงกว่า สี่สิบ จุดนะครับจนปิดตลาดเกือบๆจะ ห้าสิบ จุดแล้วฮะหลังสหรัฐส่งสัญญาณคงมาตรการ คิว อี ทำให้ตลาดอนุพันธ์หรือว่า ที เฟกซ์ นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นตามโดยที่ปรับขึ้นแรงมากนะครับก็คือการซื้อขายดอลลาร์ฟิวเจอร์ที่ปรับตัวขึ้นแรงจากวันก่อนหน้านี้ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ตลาดอนุพันธ์ต้องใช้มาตรการหยุดพักการซื้อขายชั่วคราวหรือว่า Circuit Breaker นะครับครึ่งชั่วโมง และบอกว่านะครับถ้าหากเปิดการซื้อขายแล้วปรับขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ถึงจะหยุดพักการซื้อขายอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็มองว่าหลังจากที่ปรับเพิ่มขึ้นไป สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถือว่ามากพอสมควรแล้วนะครับปัจจุบันนะครับมูลค่าการซื้อขายของดอลลาร์ฟิวเจอร์ค่อนข้างสูงครับประมาณ สี่พัน ล้านบาทต่อหนึ่งวันจากปกติที่มี volume การซื้อขายประมาณวันละ หนึ่งพัน ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ นอกเหนือจากค่าเงินแล้วนะครับที่มีความผันผวนโดยมีทิศทางแข็งค่ามากขึ้นนะครับก็ส่งผลต่อสินทรัพย์เสี่ยงตัวอื่นแล้วฮะไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นแล้วก็ทองคำนะครับที่วันนี้ดีดตัวขึ้นค่อนข้างแรงครับ วันนี้นะครับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะครับคุณผู้ชมจะเห็นภาพเลยนะครับว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับโดยรวมแล้วเกือบจะ ห้าสิบ จุดนี่แหละฮะวันนี้นะครับปิดตลาดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าจุดศูนย์หก จุดนะครับบวกขึ้นมา สี่สิบเก้าจุดเก้าสาม จุดนะครับหรือว่า สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วฮะวันนี้ทิศทางนี้ปรับตัวตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดเลยนะครับแล้วก็มีมูลค่าการซื้อขายสูงถึง แปดหมื่ หมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับวันนี้เองนะครับทางกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับคุณจรัมพงษ์โชติกเสถียรนะครับได้บอกว่าสาเหตุหลักใหญ่ๆนะครับที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยวันนี้ปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงนะครับก็มาจากการที่เฟดเองไม่มีการปรับลดมาตรการ คิว อี ก็เป็นผลบวกต่อตลาดหุ้นบ้านเราในระยะสั้นนะครับแต่แน่นอนว่าเงินที่ไหลกลับเข้ามานะครับก็มีโอกาสที่จะไหลออกไปได้เช่นเดียวกันนะครับแต่จะเป็นเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ต้องติดตามซึ่งสหรัฐเองก็รอดูตัวเลขเศรษฐกิจเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับก็บอกว่านักลงทุนยังต้องระวังอยู่นะครับ ขณะที่ทองคำเองนะครับวันนี้ก็ปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงนะครับระหว่างวันนะครับคุณผู้ชมครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปถึง สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งบาททองคำนะครับในมุมของทางผู้เชี่ยวชาญด้านทองคำนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำและผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท จี ที Wealth Management จำกัดนะครับคุณกมลทันพรไพศาลวิจิตรนะครับเขาบอกว่าจากท่าทีของธนาคารกลางสหรัฐนะครับที่มีการชะลอวงเงินการทำมาตรการ คิว อี ถือว่าค่อนข้างผิดความคาดหมายก็ส่งผลทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมารับข่าวนะครับแต่ก็เชื่อนะครับว่าการปรับขึ้นของราคาทองคำเป็นการปรับขึ้นระยะสั้นโดยราคาทองคำนะครับหลังจากนี้คาดว่าจะอยู่ในกรอบ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐนะครับซึ่งการลงทุนในทองคำระยะนี้นะครับแนะนำให้ลงทุนระยะสั้นไม่เน้นการลงทุนในระยะยาวส่วนราคาทองคำเมื่อเปรียบเทียบเป็นค่าเงินบาทคำนวณค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามีปัจจัยกดดันในความผันผวนของค่าเงินบาทที่ตอนนี้มีทิศทางแข็งค่าขึ้นมากด้วยนะครับแต่ก็เชื่อว่าราคาทองคำในบ้านเราไม่น่าจะปรับตัวลงไปต่ำกว่า หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทต่อหนึ่งบาททองคำนะครับ สอดคล้องกับผู้อำนวยการฝ่ายผู้แนะนำการลงทุนบริษัทออซิลิสฟิวเจอร์จำกัดคุณจรณเวชศักดิ์ศรีนะครับที่บอกว่าทิศทางระยะยาวแล้วนะครับทองคำยังคงเป็นขาลงเพราะว่ายังไม่มีปัจจัยบวกใหม่เข้ามาสนับสนุนนะครับและก็มองว่าการเคลื่อนไหวของทองคำในช่วงที่เหลือของปีจนถึงปีหน้ายังไม่หวือหวานะครับก็ต้องติดตามต่อไปแล้วว่าทองคำจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ถ้าหากว่าดูทองคำในวันนี้นะครับก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับถึง ห้า ครั้งด้วยกันนะครับและท้ายสุดนะครับทองคำในบ้านเราก็ปรับบวกได้จากเมื่อวานนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งบาททองคำนะครับโดยทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทขายออก สองหมื่น บาทนะครับวันนี้ขึ้นมายืนอยู่ ที่ สองหมื่น บาทได้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับขณะที่ทองรูปพรรณนะครับรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบสี่ บาทนะครับขายออกอยู่ที่ สองหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ ในขณะที่หุ้นแล้วก็ทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็สวนทางกับทิศทางของราคาน้ำมันนะครับที่ปรับตัวลดลงตามลำดับนะครับก็ส่งผลทำให้ตั้งแต่เที่ยงคืนของบ้านเราในวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ปั๊มปตทและบางจากนะครับปรับลดราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์นะครับ สามสิบ สตางค์ต่อลิตรนะครับขณะที่ อี แปดสิบห้า และดีเซลอันนี้ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับอย่างที่บอกไปว่าหลังตลาดคลายความกังวลต่อสถานการณ์ซีเรียแล้วนะครับก็ทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับลดลงมาอีกครั้งหนึ่งแต่การปรับลดลงครั้งนี้นะครับสาเหตุอีกอย่างหนึ่งก็คือวันนี้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานหรือว่ากบงนะครับที่มีมติเพิ่มการนำเข้าส่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับสำหรับเบนซินและแก๊สโซฮอล์สามสิบ สตางค์ต่อลิตรนะครับ ขณะที่ อี ยี่สิบ และก็ อี แปดสิบห้า รวมไปถึงน้ำมันดีเซลมีการเรียกเก็บเพิ่ม หกสิบ สตางค์ต่อลิตรนี่แหละฮะ ส่วนประเด็นอื่นในรอบวันนะครับมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
รัฐบาลขอเวลา สอง สัปดาห์โชว์สัญญาขายข้าวจีนจำนวน หนึ่งล้านสองแสนตัน โดยทางจีนต้องการให้ไทยส่งมอบข้าวภายในระยะเวลาที่เหลือของปีนี้ สองถึงสาม แสนตัน แต่ขอให้เกิดความชัดเจนก่อน และจะนำสัญญามาเปิดเผยให้สาธารณชนรับทราบต่อไป พาณิชย์เผยพยายามทำทุกวิถีทางให้ภาคการส่งออกของไทยมีการปรับตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้น แม้ขณะนี้สัญญาณการส่งออกในหลายๆประเทศมีทิศทางที่ปรับตัวลดลงในทุกตลาด ส่วนเป้าหมายการส่งออกของไทยปีนี้เดิมจะโต เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คาดคงเป็นไปได้ยาก เบื้องต้นยังไม่มีการปรับประมาณการการส่งออกของไทยใหม่ สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจแนะกสทช.ออกคำสั่งจี้เอกชนให้บริการเปิดโอนย้ายเบอร์ฟรี ลูกค้าในระบบสัมปทาน หนึ่งพันแปดร้อย ที่หมดอายุ หากผู้ใช้บริการรายใดไม่ประสงค์จะโอนย้าย ก็ให้เอกชนรับโอนผู้ใช้บริการในเครือข่ายของตนเองที่คงเหลือ มาใช้บริการเครือข่ายของเอกชนรายนั้นต่อไป บอร์ดการบินไทยไฟเขียวผ่าตัดโครงสร้างฝ่ายพาณิชย์แบ่งผู้อำนวยการใหญ่ออกเป็น ห้า ฝ่าย รับผิดชอบเป้ารายได้แต่ละเส้นทางบินชัดเจน ส่วนผลการดำเนินงานเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา จำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้นจากเดือนเดียวกันของปีก่อน หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีการรับมอบเครื่องบินใหม่ทำให้จำนวนที่นั่งเพิ่มขึ้น
หลังจากปล่อยให้สาวก Apple นะครับรออยู่นานแสนนานนะครับล่าสุดนะครับ Apple ได้เปิดให้ดาวน์โหลด iOS เจ็ด แล้วนะครับก็คาดว่าจะมาแทนที่ iOS หก รุ่นปัจจุบันที่ใช้อยู่นี่แหละครับและก็ก่อนหน้านี้นะครับทาง Apple ได้เปิดตัว iOS เจ็ด Beta ให้นักพัฒนาได้ทดสอบแล้วก็แก้ไขระบบจนใช้ไวกว่าเดิมแล้วนะครับก็เปิดให้โหลดตั้งแต่ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ หลายคนอาจจะมีคำถามนะครับว่า รุ่นไหนถึงจะดาวน์โหลด iOS เจ็ด ได้นะครับเอาง่ายๆนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมใช้ iPhone ตั้งแต่รุ่น iPhone สี่ ขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone สี่ เอส iPhone ห้า iPhone ห้า ซี ห้า เอส อันนี้ได้หมดนะครับ iPod Touch Gen ไฟว์ อันนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับขณะที่ iPad รุ่น mini อันนี้ดาวน์โหลดได้ iPad ทู iPad ทรี แล้วก็ iPad โฟร์ ได้ทั้งหมดเลยนะครับถ้าต่ำกว่านั้นมาอันนี้ไม่ได้นะครับ ก็ก่อนที่จะทำการดาวน์โหลดอย่าลืมนะครับต้อง backup ก่อนเสมอนะครับเพื่อเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับเผื่อการดาวน์โหลดรุ่นใหม่แล้วจะทำให้ข้อมูลบางส่วนหายไปนะครับ ขณะเดียวกันครับฟีเจอร์ใหม่ที่จะพบกับ iOS เจ็ด นี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Control Center นะครับที่เหมือน shortcut ของเมนูสำคัญต่างๆที่เราต้องใช้งานบ่อยนะครับ Notification Center นะครับก็แม้ว่าไม่ใช่ของใหม่ของ iOS เจ็ด นะครับแต่เป็นการปรับปรุงให้มีรายละเอียดที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอีเมลฉบับใหม่สายที่ไม่ได้รับหรือว่าสิ่งที่ต้องทำนะครับ ระบบ Multitasking นะครับหรือว่าระบบที่ทำให้เราสลับไปใช้งานแอปพลิเคชันอื่นๆได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ Camera นะครับก็มี interface ใหม่ใส่ฟิลเตอร์ให้ภาพถ่ายได้แล้วนะครับขณะที่ Photo ก็เปลี่ยนไอคอนใหม่นะครับเพิ่มรายละเอียดของสถานที่แล้วก็วันเดือนปีที่เราถ่ายภาพได้ด้วยนะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่หลายคนแหมเฝ้ารอมานานนะครับเพราะว่าพอมีแอปพลิเคชันต่างๆก็ไม่อยากดาวน์โหลด ในการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับก็เป็น App Store อัปเดตให้อัตโนมัติแล้วฟีเจอร์ที่ให้ผู้ใช้นะครับสามารถอัปเดตแอปพลิเคชันได้อัตโนมัตินะครับโดยที่ผู้ใช้ไม่จำเป็นจะต้องเข้า App Store เพื่ออัปเดตแบบ manual อีกต่อไปนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของฟีเจอร์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นใน โอ เอส เจ็ด นะครับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ไปหาอ่านกันได้หรือว่าลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ Apple ก็ได้เช่นเดียวกันครับ และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะโหขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉาดสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ